ลดเพิ่มแล้วทุกคน
CC DOUBLE O ลด 70% ทั้งร้าน
คือพูดเลยว่าลดฉ่ำลดกระหน่ำลดตาแตกมากเอามาลดทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้าหมวกมีไปยันกระเป๋าเลย
แล้ว เริ่ม
มาดูฝั่งของเสื้อผ้ากันก่อนเลือกทั้งร้านเลยอะพวกสเวตเตอร์
มีให้เลือก อย่าง
hoodie นี่คือมีให้เลือกเยอะมากแล้วราคาคือดีงามทุกตัวเลยใครชอบใส่เสื้อยืดเสื้อโปโลงี้รีบมาสอยเลยราคาลดเหลือแค่หลักร้อยชุดถักชุดไหมพรมงี้สาวๆต้องมีเลยเพราะสวยมากลดขนาดนี้ก็ต้องมาซื้อเสื้อเชิ้ตติดตู้ไว้สักตัวแล้วไหมเสื้อเชิ้ตผู้หญิงหรือผู้ชายก็เอามาลดหมดสายยีนก็ไม่ต้องห่วงจ้า
แล้ว ราคา พวก อะไร จะ ใคร เขาเอามาลดให้ 70% เหมือนกัน
คือเห็นราคาแล้วเงินในกระเป๋าสั่นเลยอะจะเหมาให้หมด
อยาก
อาจจะพาไปส่องฝั่งรองเท้ากันบ้างรองเท้ารัดส้นรองเท้าผ้าใบก็เอามาลดเท้าแตะนี่คือไม่ซื้อพานมากราคาจึงสุดกระป๋องกระเป๋าก็เอามาลดฉ่ำจ้ะแม่
จะลอง รอง แล้ว
คือลดทั้งร้านจริงไม่จอจี้ยังไม่หมดจ้าหมวกเขาก็มีลดนะราคาเหลือหลักร้อยของแท้สายแฟร์คือต้องมารีบช็อปด่วนๆหมดระวังอดนะจ้าพิกัดที่
อายัง ลด ใคร ช้า
CC DOUBLE O เลย